สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งมิยอถึง สิบห้า มิยอสองห้าหกหกนะคะ เป็นดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงของอ่าคนเกิดทั้งเจ็ดวันเริ่มต้นที่เช้าวันอาทิตย์ก่อนนะคะ อ่ะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ ท่านได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ อ่า ท่านได้ไพ่นะคะ หกเหรียญค่ะ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของเงินนะคะ รับผลประโยชน์ในเรื่องเงินมีผู้ใหญ่ใจดีให้หรือโชคลาภก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ วันวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรอีกนะคะ ท่านได้ไพ่ อัศวิน ขี่ขี่กวาง ถ้าเป็นชุดอื่นจะขี่ม้านะ อัศวินไม้ค่ะ แปลว่า บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลก็ได้นะคะ ขออีกใบนะคะ มีพลังงานไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ ก็ระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้องหลังนะคะ กระดูกกล้ามเนื้อจะมีประเด็นปัญหานิดหนึ่งไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้แก้ดวงนิดหนึ่งบริจาคเลือดบริจาคโลงศพนะคะ ก็จะทำให้ท่านผ่านปัญหาได้นะคะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ว้าวดีมากเลยค่ะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ โอเคค่ะ อาจารย์แปลอย่างนี้นะคะ ภาพรวมดีเด่นในเรื่องของเงิน เรื่องของโชคลาภมี มีเกณฑ์ซื้อรถนะคะ ใครไปทำเอ่อเรื่องของการกู้เงินก็จะได้เงินด้วยนะคะ ใครรอเรื่องเงินได้เงินแน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่สิบดาบก็จะเตือนแค่ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพนะ ที่จะต้องดูแลนะคะ ส่วนเรื่องของ งานเนี่ยอาจารย์มองว่าไพ่สิบดาบแปลว่าการจบปัญหาในเรื่องงานบางอย่างที่ท่านทำมานานแล้วล่ะ ว่าเฮ้ยมันจะเคลียร์จบไหมปักนี้จะได้รับผลประโยชน์ไหมแน่นอนค่ะ ท่านสามารถจบจ็อบนี้ได้ แล้วก็ได้รับความสำเร็จที่ดีมากคือสี่ไม้เท้าความสุขความสมหวังอาจจะทำงานเป็นทีมเวิร์กก็ได้นะ เพราะฉะนั้นงานเนี้ยโชว์ผลงานได้ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่องานดีก็จะเด่นในเรื่องของรายได้นี่แหละค่ะ ที่มีความมั่นคงมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้านได้นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ไพ่สิบดาบว้าวเจ็บปวดจังเลยอาอาจจะทะเลาะเบาะแว้งเจ็บปวดทรมานใจนะคะ แต่เลิกกันได้ไหมไม่ได้หรอกค่ะ เลิกกันไปก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะหกเหรียญคือการ return การปรับความเข้าใจ ในที่สุดท่านก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละไม่ไปไหนนะคะไพ่สถาบันครอบครัวนะคะสี่ไม้เท้านั่นเอง นะคะ โอเคค่ะ พลังงานโชคลาภหรือพลังงานเลขในดวงท่านปักนี้นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ก็จะมีเลขหก หนึ่งศูนย์สี่นะคะ นี่ก็คือพลังงานตัวเลขของท่านนะ พลังงานไพ่ของคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ได้ไพ่ สิบไม้ค่ะ การแบกภาระ การผูกพันกับอะไรสักอย่างปล่อยวางไม่ได้นะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ หกดาบมีเกณฑ์เดินทางนะคะ อาจจะเป็น ทางน้ำก็ได้หรือเดินเครื่องทางเครื่องทางอากาศอ่ะก็ว่าไปนะ คือมีเกณฑ์เดินทาง นะคะ ไพ่ The Magician มีเทพฟ้าดินนะคะ อ่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือท่านอยู่ ท่าน ปักนี้จะมีเซนส์แปลกๆ ถ้าฝันอะไรคือใช่เลยนะคะอ่าเหมือนกับเบื้องบนจะสื่อลงมาถึงท่านอยู่พอสมควรเลย ใบสุดท้ายค่ะ The Hangman โอเค เป็นไพ่ติดอยู่อาจารย์ขอดูหลังไพ่นะ อ่า โอเค โอเค ไม่ติดแล้วค่ะ เป็น The Fool ละหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงาน ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ถ้างานมันติดติดขัดขัดอยู่เนี่ย รู้สึกเหนื่อยล้ากับมันซะเหลือเกินเนี่ยนะคะ ในที่สุดแล้วไพ่พลังงานหกดาบคือการก้าวข้ามปัญหา เพราะฉะนั้น อะไรที่ติดขัดท่านสามารถที่แก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ โดยที่คนวันจันทร์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วสิบไม้ขึ้นมา ท่านสามารถโชว์ความโดดเด่น โชว์ศักยภาพ โชว์สติปัญญา ความฉลาดไหวพริบในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาเวลาเจอปัญหาท่านสามารถที่ทำให้มันเคลียร์ the fool เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายๆได้ก็จบได้อะไรประมาณนี้นะเปิด เกิดความสำเร็จได้นั่นเองนะคะในเรื่องงาน ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อการเงินนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยแม้ไพ่เงินไม่ขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ท่านจนนะไม่ใช่นะคนวันจันทร์อาจารย์มองอย่างนี้ว่า คือมี The Fool แน่นอนท่านอาจจะมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้อ่านะคะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ย ไพ่การท่องเที่ยวขึ้นมาการเดินทางขึ้นมาก็คือหกดาบกับ The Fool ถ้ามองเรื่องเงินคนไปเที่ยวได้ก็ต้องมีเงินเนาะ มีเงินเหลือเก็บเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องการเงินมีรายได้เข้ามาแต่แค่ อาจารย์มองว่าไพ่ The Hangman กับสิบไม้ท่านมีภาระ อ่าไม่ว่าจะเป็นภาระ ผูกพันมา ของครอบครัวก็ได้หรือของตัวเองก่อขึ้นก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะการมีหนี้สินเนี่ย ก็เป็นสิ่งนี้สิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งว่าท่านมีเครดิตว่าท่านสามารถบริหารจัดการ เรื่องของเครดิตของท่านเนี่ยให้เป็นที่น่าเชื่อถือได้ไหมนะคนวันจันทร์นะอาจารย์แปลแบบนี้นะเพราะฉะนั้นการเงินของท่านเนี่ย ก็ยังแบบ มีเข้ามีออกไม่ได้ติดขัดค่ะไพ่ The Fool อ่าชิวๆค่ะท่านไปได้เจอปัญหาอะไรก็ก็ผ่านได้ทั้งหมดในเรื่องของเงินทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะฮะ สิบไม้แน่นอนมันคือความผูกพันอยู่แล้วอ่านะคะเพราะฉะนั้นท่านน่ะยังรักและผูกพันต่อกัน Hangman ไม่ทิ้งกันไปไหนหรอกไปไหนก็ไปด้วยกันแต่อันนึงที่เป็นประเด็นนะเพราะอาจารย์เปิดไพ่ขยาย Hangman คือ The Fool เนี่ยมองนะคนรักของท่านเขาไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิก นะ ท่านจะไปบ่นจะไปอะไรเขามากเขาจะรำคาญเอาเหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่า คนนิสัยวันจันทร์คือชอบ take care ชอบดูแลชอบห่วงใยคน รักคนอื่นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองซะอีกอ่ะ นะเอออันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นได้แต่ไม่ได้มีว่าว่าจะเลิกกันนะคะแต่อาจจะมีเป็นประเด็นแบบนี้นั่นเองโอเค ในพลังงานตัวเลขที่ขึ้นของคนวันจันทร์จะมีหนึ่งศูนย์หก นะคะแล้วก็ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หก หนึ่งหนึ่งสองโอเคนะคะพลังงานเลขโชคลาภของท่านค่ะ ดวงคนเกิดวันอังคารนะคะอาจารย์จะเป็นตัวแทน สับไพ่เลือกไพ่ให้ท่านนะคะ คนวันอังคารท่านได้ไพ่เจ็ดเหรียญ อืมพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญคนวันอังคารมีความขยันมีความอดทนสูงโดยเฉพาะถ้างานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานด้านเกษตรเนาะ งานเกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือก่อสร้างอะไรพวกนี้จะดีนะหรือที่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ตอนนี้ปังมากเลย ท่านกำลังวางแผนจะขยับขยายโครงการก็ได้ พัฒนา เอ่อเหมือนกับได้พัฒนาความสามารถตัวเองอะมากขึ้นนะ ต่อไปค่ะไพ่ หกถ้วยค่ะ เอ่อก็ถ้าเป็นความรักก็ดีค่ะหกถ้วยมันแปลการดูแลกันนะคะในไพ่ชุดนี้ความรัก โดยเฉพาะใครที่คบหากันมานานเนี่ยมีโอกาสเปิดใจสูงเลยไพ่หกถ้วยนะคะการบอกรักเกิดขึ้นได้ ราชา ไม้นะคะขออีกใบค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ เอาประเด็นเรื่องงานก่อนนะคะแน่นอนเมื่อกี้อาจารย์แปลแล้วว่างานดีมีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะไพ่ราชาผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดันมีชื่อเสียงค่ะไพ่สตาร์เป็นดาวค้างฟ้าได้เลยค่ะงานของท่านผู้ใหญ่รักและเมตตามากนะ support ดูแลท่านตลอดเลยอ่าให้แบบโอกาสดีๆในการแสดงความรู้ความสามารถเลยค่ะไพ่ เจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะในเรื่องของงานเนาะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็แน่นอนแหละไพ่อย่างนี้มีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตได้ค่ะสิ่งที่วางแผนลงมือทำ มันสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของเงินค่ะไพ่เจ็ดเหรียญการเงินเยอะมากนะ มีเงินไหลเข้ามาตลอดค่ะไหลเข้ามาหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักที่ทำอยู่แล้วหรืองานเสริมก็ยังมองได้นะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องดื่มอันนี้ก็ดีนะคะ มีรายได้พวกนี้เข้ามาจากช่องทางพวกนี้ได้นะคะและอีกเรื่องหนึ่งค่ะจะเป็นเรื่องของ ความรักนะคะอาจารย์มองความรักดีมากเลยเป็นการเติมเต็มให้กันใครคบหากันมานานจะเปิดใจบอกรักนะคะบอกรักและบอกจะขอแต่งงาน อืมขอแต่งงานเลยแต่ถ้าใคร ดูใจกันมานาน เอ่อแล้วขอแต่งงานแต่ถ้าใคร เป็นในเชิงแบบอืมคู่สามีภรรยาเนาะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่ะไพ่เด็กขึ้นมาได้ลูกฝาแฝดก็ได้นะ อืมนะคะถือว่าดีนะคะคนโสดก็น่าจะมีคนดีๆเข้ามาได้ด้วยนะคะไพ่ The Star นะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนมีชื่อเสียงนะคนโสดคุณจะเจอคนดีๆเข้ามาหรือบางทีคุณอาจจะเจอเพื่อนเก่า อยู่ๆมาเจอกันอีกครั้งรู้สึกปิ๊งกันเกิดขึ้นเป็นความรักแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันค่ะ นะคะคนวันอังคารนะคะโอเคพลังงานเลข โชคลาภในดวงท่านนะคะมีพลังงานตัวเลข เจ็ดหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด นะคะ สวัสดีค่ะคนเกิดวันพุธนะคะอาจารย์เป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้คนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเลยนะคะดู ควบกันได้เลยนะคะ เพราะจริงๆเวลาตั้งทักษะจริงๆก็ตั้งจากพลังงานเลขสี่ดาวพุธอย่างเดียวอยู่แล้วนะคะก็ถือรวบกันไปได้เลยนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะท่านได้ไพ่หมายเลขสิบแปดค่ะ หมายเลขสิบไม้ เจ็ดถ้วย สามดาบ คนเกิดวันพุธนะคะ ปักเนี้ยท่านน่าจะเป็น เอ่อโรคที่แบบชอบคิดถึงสิ่งเก่าๆอ่ะมันคาใจอ่ะสามดาบอ่ะนะ เอ่ออย่างงานเนี่ยอาจารย์มองถ้าเป็นเรื่องงานเอาเรื่องงานก่อนนะ คนวันพุธน่าจะแบกรับภาระเยอะเริ่มเครียดเริ่มมีความรู้สึก น้อยใจก็ได้นะว่าที่ทำงานเนี่ยน่าจะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะน่าจะแบ่งเบา งานน่ะเฉลี่ยออกไปให้คนอื่นบ้างเหมือนตัวท่านมีความรู้สึกท่านรับผิดชอบหนักเกินไปก็ได้ในเรื่องงานรู้สึกน้อยใจแต่ไม่ได้แปลว่าจะออกงานนะอาจารย์มองว่าน้อยใจ นะคะน้อยใจในเรื่องของความไม่ยุติธรรมก็ได้ถ้าให้อาจารย์แปลไพ่ หมายเลขสิบแปดไพ่ The Moon น่ะที่จริงอ่ะอาจารย์จะชอบเอาตัวเลขเข้ามาบวกอยู่แล้วเนาะอาทิตย์ เลขหนึ่งกับเลขแปดนะจะเป็นอาทิตย์กับราหูจะเป็นคู่ดาวที่แบบ เอ่อหักหักเหลี่ยมโหด <laughs> คือท่านอาจจะเหมือนกับเจอคน แทงข้างหลังเจอคนใส่ร้ายป้ายสีอะไรอย่างเงี้ยในที่ทำงานมีนะคะแต่จริงๆแล้วอาจารย์มองว่า ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยอืมเห็นไหมนางฟ้าเต็มเลยพลังงานน่ะนะคะเพราะฉะนั้นด้วยความดีของท่านด้วยความขยันหมั่นเพียรเนี่ยไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอกค่ะพระจันทร์เนี่ยนะคะ เขาจะสว่างมากในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าจะต้องมี ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นในความดีงามของท่านเทพมังกรนะเทพมังกรขึ้นโชว์เลยเนี่ย เออนะความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้ให้อดทนสู้ๆค่ะในเรื่องงานท่านจะผ่านได้ในที่สุดแล้ว นะจักรวาลก็ให้คุณเพราะคุณ มีความรับผิดชอบมีความจริงจังนะคะคนวันพุธอาจารย์มองประมาณนี้ โอเคถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะอาจจะมีภาวะเครียด เดอะมูนสามดาบการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีเรื่องใช้จ่ายเยอะแต่นั่นแหละถึงยังไงอ่ะในเมื่อ งานท่านก็เข้ามาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องเงินก็คือจิตถ้วยเนี่ยค่ะเจ็ดถ้วยมีอยู่มีกินมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วผลประโยชน์จากลงทุนลงแรงไป นะคะน้ำพักน้ำแรงของท่านเนี่ยเงินเข้ามาอยู่แล้วนะคะมีอยู่มีกินนะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการเงินถ้าเป็นความรักเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นนะไพ่คนวันพุธ สามดาบกับเดอะมูนรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยค่ะปักนี้ ไม่เลิก ไม่ปล่อยไม่ไป <laughs> อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ เออนะคะท่านอยากไปท่านอยาก เออเหมือนกับคนวันพุธต้องการชีวิตใหม่แต่เขาก็ไม่ปล่อยท่านอยู่ดี นะคะมันเลยกลายเป็น ยังเป็นดวงที่มีวาระกรรมผูกพัน จึงจึงยังต้องไปต่อแบบ แบบเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยแต่ก็มีช่วงมีความสุขก็มี แต่ลึกๆก็ยังเครียดเพราะมันยังไม่ชัดเจนให้สถานะไม่ได้ พลังงานตัวเลขของคนวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนนะคะหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์เจ็ดสามค่ะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะโอเคสวัสดีค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะนี่คือดวงของคุณนะในช่วงตั้งแต่หนึ่งมิยอถึงสิบห้ามิยอสองห้าหกหกค่ะ พลังงานไพ่บอกเรื่องราวอะไรคนวันพฤหัสนะคะ แปดดาบนะคะระวังเรื่องของเอกสารผิดพลาดข้อมูล นะคะ การฟ้องร้องคดีความนะคะแต่ถ้าเราแบบโปร่งใสนะคะอาจารย์มองว่าใครก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกค่ะไพ่ เจ้าชายถือเหรียญหรือเด็กถือเหรียญก็ได้อะ มันก็ยังมีโอกาสดีๆที่คนจะหยิบยื่น สิ่งดีๆให้ท่านอยู่นะคะไพ่ อัศวินขี่ม้าแปลว่าท่านก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะคะ แต่มีไพ่เดทขึ้นมาอาจารย์ขอดูหลังไพ่หน่อย อืมเป็นไพ่แปดไม้ค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะ การงานนะคะใครที่ติดติดขัดขัดอยู่โอ้ยไม่มีงานเมื่อไหร่จะมีงานเมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้ามานี่แหละค่ะแน่นอนค่ะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะเขามาขอส่วนบุญท่าน ถ้าใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้งนะเขาไม่ได้จะปลดล็อกท่านง่ายๆอโหสิกรรมให้ท่านง่ายๆนะอาจารย์เห็นดวงวิญญาณลอยอยู่นะ เออไปทำบุญให้เขาหน่อยเขาขอนะคะ ซื้อผ้าไตรผ้าปางสะดุ้งมาหรือไปบวชให้เขาได้ยิ่งดีสามวันเจ็ดวัน อ่านะคะพลังงานโชคลาภจะเข้ามาทันทีค่ะ อ่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะใครที่เป็นเหตุการณ์นี้อยู่แก้ด่วนเลยค่ะ อ่า หรือท่านจะไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาเพิ่มก็ยิ่งจะดี นะคะจะปลดล็อกพันธนาการทุกอย่าง แสงสว่างใบเนี้ยชีวิตท่านจะมีความสุขได้ถ้าแก้ดวงจากไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ เรื่องหนึ่งถ้าท่านไหนอยากย้ายงานเปลี่ยนงาน จะได้ย้ายเหมือนกันค่ะอย่าลืมทำบุญเหมือนอาจารย์พูด เพื่องานที่ใหม่จะเสริมดวงท่าน มากกว่านี้นะคะ หรือใครคิดจะย้ายทำเลการค้าเนี่ยก็มีเกณฑ์ค่ะ บอกเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางย้ายได้ค่ะ เริ่มต้นในสิ่งที่ดีในที่ใหม่ได้นะคะไพ่เดทแปลว่าจบแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ไม่ได้แปลถึงขั้นเสียหายซะทีเดียวนะคะ ความรักความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะ จบแล้วก็กลับมา return ปรับความเข้าใจกันใหม่ ท่านจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม อยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็เลิกกันไม่ได้แล้วค่ะ เพราะมีแปดไม้เท้าอยู่ เลิกกันชั่วคราววนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แปดดาบ อ่า เจ้าชายถือเหรียญ ง้อขอคืนดีกัน โกรธก็ทะเลาะกัน พูดจาโผงผาง ไม่รักษาน้ำใจกันมีค่ะ แต่แล้วเมื่อคิดได้สงบสติ อ้าว กลับมาง้อกันอีก นั่นคือลีลาชีวิตรักปักนี้ของคนวันพฤหัสค่ะ พลังงานเลขโชคลาภของท่านนะคะ ได้เลข แปด หนึ่ง สาม แปด นะคะ นี่คือพลังงานตัวเลขของคนวันพฤหัสค่ะ สวัสดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ อันนี้จะเป็นดวงช่วงระหว่างวันที่หนึ่งมิยอถึงสิบห้ามิยอสองห้าหกหกนะคะ ดวงคนเกิดวันศุกร์ค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ท่านนะคะ พลังงานไพ่ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ท่านจะได้ไพ่อะไรบ้าง แปดเหรียญค่ะ เงินรายได้ รายได้จากการทำมาหากินหรือพวกที่ทำธุรกิจหุ้นนะ หุ้นมีโอกาสได้เงินจากการขายหุ้นได้นะคะ เอ่อ ไพ่ The Emperor บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปทำงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้น สอบแข่งขันชิงทุนได้ สอบเรียนต่อได้นะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ หรือแม้กระทั่งใครที่ทำงานสายนักกฎหมาย ทหารตำรวจเนาะ พวกนี้ก็ถือว่าเด่นมากเลยในเรื่องของงานนะคะ Hanged Man Hanged Man กับไพ่หกเหรียญค่ะ เอ่อ ถ้าจากหน้าไพ่นะคะ อันนี้อาจารย์เขาบอกเนาะ จากเห็นเนาะ เหมือนมีเด็กมาขอส่วนบุญ ท่านอาจจะทำบุญให้กับเด็กก็ได้ ถ้าใครเคยทำแท้งเนาะ หรือใครเข้าไปเกี่ยวข้องจะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตาม ทำให้เขานิดนึง เงินเข้ามือท่านทันทีเลย อ่า รวยมหาศาลเลยนะ The Emperor แปด เอ่อ แปดเหรียญเนี่ย อืม ปักเนี้ยมีเงินเข้ามาเยอะ ถ้าท่านทำแล้วท่านจะปลดล็อกได้ ที่ไพ่ The Hangman เชือกจะหลุดท่านก็มีโอกาสดีๆเข้ามาทันทีนะคะ ในเรื่องงานโปรเจกต์ใหญ่ โครงการใหญ่ๆ ออเดอร์ใหญ่ๆ เข้าค่ะ ปังค่ะ เอ่อ ในเรื่องของความรักค่ะ ชาตินี้ก็เลิกกันไม่ได้นะ ไพ่ Hangman ยืดเยื้อเรื้อรังแบบนี้แหละค่ะ รักรักเลิกเลิก ทะเลาะกันกลับมา ขอปรับความเข้าใจ ขอคุย ขอเคลียร์ ผมไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน นี่คำนี้จะต้องเกิดขึ้นนะคะ คนเกิดวันศุกร์เนาะ <laughs> ความรักอาจารย์แปลแบบนั้นจริงๆเนาะ โอเคเลย อ่า ในเรื่องของโชคลาภเนาะ มีพลังงานตัวเลข แปดสี่หนึ่งสองหกค่ะตัวเลขโชคลาภของคนเกิดวันศุกร์ดวงคนเกิดวันเสาร์นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้คนวันเสาร์ค่ะ ว้าวดีมากคนวันเสาร์ท่านได้ไพ่เดอะซันเลย แปดถ้วยมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศได้นะคะ ไปอังกฤษญี่ปุ่นอืมมีเกณฑ์แบบนั้นเลย ไพ่เดอะมูนมีพระอาทิตย์ก็ต้องมีพระจันทร์ของคู่กันค่ะ ความรักค่ะ ท่านมีเกณฑ์เดินทางไปเจอคนรักนะคะเขายินดีต้อนรับท่านพาท่านเที่ยวอยากไปตรงไหนเขาก็จะพาไปโดดเด่นแบบนั้น หรืองานหรือเรื่องงานมีโอกาสยกย้าย ย้ายไปในทางที่ดีเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะในเรื่องงาน ถูกผลักดันถูกโปรโมท ความรักกลับมาปรับความเข้าใจกันนะ ไม่เลิกค่ะยังไงก็กลับมาไม่มีการปล่อยกันนะคะฉันไม่ปล่อยมือคุณ นี่คือ ไพ่บอกแบบนั้นนะคะพลังงานตัวเลขของคนวันเสาร์หนึ่งเก้า แปด หนึ่ง แปดนะคะหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดค่ะพลังงานเลขโชคลาภขอให้ คนวันเสาร์และทุกท่านโชคดี